สวัสดีครับผมวันนี้มาปะกันแหมแล้วกับ ROV กำเมือง วันนี้ผมจับ Maloch มา offlane นะครับ มาดูกัน นักปาด พิซซ่าชีส เราก็มาปะกับวอลคาร์ดนะครับอยู่เลนกับวอลคาร์ดเนาะ มีไหนฮะ อาตาเอตัวเอง เอาพิซซ่าไปจิม โอ้800แต่เขาก็โดนเจ็บเหมือนกันนะครับ เหมือนมีนัดใหม่กันที่เลนกลางนะครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วครับโอ้โห อันนี้แค่ต้นเกมเนาะ ปาดเฮงเอาเรื่องนะครับ โอ้แต่ได้หนึ่ง <laughs> ปาดมาถึง พิซซ่าอันน้อยรับไหมครับ โอ้อันตีมาพอดี เป็นเพราะว่าจับเป๊ะเหมือนเตะไว้ เลนนี้นัวกันเหลือเกิน ไปช่วยเห็นสักหน่อยนะ เสียชีวิต ลืมดูเปื้อนเนาะเปื้อนมาพร้อมเข้า โอ้นี่แม่งอย่างนี้ <laughs> มันมีกิจกรรมเสือน้อยนะครับ กิจกรรมมาใหม่ <coughs> มันเคี้ยวแค่ปาดขนาดเลือดน้อยหน่อยบ่ขาด นะครับเนื้อตีหลักๆก่อนนะครับ เตียววนไปมาไปมานะครับ เลนออฟเลนกลางเลนออฟเลนกลาง ถ้ามีจังหวะไปช่วยเพื่อนก็ ไปครับ นะครับเราจะหัน ฟาร์มของเขาอยู่ฝั่งนี้อยู่เนาะ แล้วก็เช็คป่าโดย เพื่อนจะได้รู้ว่า จะบวกดีบ่บวกดีเนาะครับ อาจเท่าปันสี่เอาโลนแล้ว <laughs> วอขาดโลนแล้ว โอเคมาเลยแล้วครับ เพราะฟาร์มเขามีข้างนี้ เขามาเติมได้ง่าย <coughs> ยังเวลน้อยอยู่ครับ ยังมา มั่นใจในการปาดของเราเก่าเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาดาร์กนะครับ แต่ว่า เพื่อนเขาออกันตั้งลุ่มเนาะ ฟาร์มเขาก็เลยวิ่งไปช่วยเขาก่อน โอ้โห โอ้ขาดจะกินพิซซ่าแล้วก็ <laughs> ไปนะครับ ไปเคลียร์กลาง อือหือ โตโร่ที่ว่าแข็งยังสะดุ้งอะ บอกเพื่อนมาล้างเลนนะครับ เพราะว่าเลนบนเขาก็อันนี้ แต่ก็หันเพื่อนสลับไปละ เพื่อนบอกให้สลับแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์คลิปรอ โอ้แรดสวกเกินครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่บ่ค่อยดีเท่าใด ดุเกิน <laughs> โอเค เปื่อนมาพอดีได้ป้อมพอดี แล้วเปิ้นก็จะวิ่งไป ช่วยบนต่อเลยนะครับ แมตช์นี้ถือว่า ปะทีมดีอยู่เนาะผมก็โซโล่มาเนาะ ปะทีมดีอยู่ครับ โอ้เอลซู เฮงอยู่เนอะ <laughs> มาเล่นละมาเล่นตัวละ งอนครับงอนเพลงเกิน เอนโซเฮาอยู่เลนกลางกำลังโดนลุมเนอะ เดี๋ยวได้ไปเจอกัน ถ้าอย่าบัตตามละครับ จะสกิลแน่นหนา ไปเก็บ จะได้กี่ตัวฮะพิซซ่าไปกิน เตรียมตัวพิซซ่ามาแล้วมาแล้วครับ จะชิมพิซซ่าอีกคนไหมป๊าบเรียบ จะหนีก็หนีมาได้ครับ เฮามันโหดเนาะ <laughs> เก็บป้อมไปตีป้อมไปเชิบเชิบ ตะเอะ เกือบไปแล้ว <laughs> โอ้แรดสวกกันแล้ว เอ้ยบินคู่บินคู่ โอเค เอ๊ะแรดนี่มันสวกแต่ละ ไปแล้วครับไป เลนลุ่มก่อน ไปเลนลุ่มก่อนเนอะกันป้อมก่อนครับ ก็เดี๋ยวว่าข้าจะมา หล่อนตีป้อมเฮา อันแน่ๆว่าขาดแวบๆ โอ้โห 2,300 <laughs> เกินหลอด พิซซ่าหนึ่งอันหนึ่งครึ่งหลอด อึ๊บ <laughs> โอ้ เรียบครับ บอกเพื่อนนะครับว่าอันติเมตยังมาพร้อม เพราะว่า โดดไปไม่ได้เนาะโดดไปเจอไปได้ เอ๊ะเอ๊ะรอดไหม บายครับ 3,200 หมดหลอด ฮึบ อ้าวเพื่อน <laughs> เพื่อนติดนะครับ ออกไม่ได้ มีของยังไม่ครบนะครับนี่ ของยังไม่ครบนี่ ปาดเฮงอยู่ครับ <coughs> โดนปาดกับเดียวเกือบตายครับ เกือบนอน วัวนี่ก็ จะกิน แครี่เฮาติ๊กๆนะครับ หิว สงสัยหิว ลืมกินข้าวเช้า ดึงมาโดน ถ้าดึงโดนนี่เฮาไปแล้วครับ เฮาก็หิวพอตัวเหมือนกัน โอเค เอลซุ โอ้หลบตัน โตโร่จะเข้ามาล้วงแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ มายกพวกมา ปาดเรียบครับ 3,497 หายแซบ มา เอลซุ 3,459 ครับ จมไปอีกหนึ่งตัว ปิดเกมครับ <laughs> นักปาดพิซซ่าชีส ปาดไม่ยั้งครับ ปาดยันลูกบวช โอเคครับ จบข่าว ไป นี่ก็เป็นการเล่น Maloch offlane เนาะ ใน rank คอน 6 ดาว ตอนนี้ก็ ถือว่า เล่นง่ายอยู่ครับ เพราะว่าเปิ้นไปกัน สูงๆกันแล้วเนาะ เราก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ค่อยๆไต่ไป โอเคครับ ก็จบแล้วกับ Maloch offlane นี่ก็เป็นสกอร์คร่าวๆนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ตัวนะครับ บ๊ายบาย